สังติโม พมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ
สวัสดีครับ FaithThaiStory.com นะครับ วันนี้นะครับผมก็นำวัตถุมงคล อีกรุ่นหนึ่งนะครับ มานำเสนอนะครับ เป็นของวัดท่าซุงนะ ก็เป็นหลวงพ่อเงินไหลมาเทมา กับหลวงพ่อราชพรหมยานนะครับ หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ รุ่นนี้นะครับสร้างไม่นานครับ ก็คือ หลังหลวงพ่อได้มรณภาพไปนานพอสมควรแล้วนะครับ ก็คือสร้างใน ปีพ.ศ. 2553 ครับ สร้างในวันเสาร์ 5นะ ตามบันทึกนะครับ ก็คือมีพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยในวันที่ 20 มีนาคม 2553 นะครับ พร้อมๆกับสมเด็จองค์ปฐมรุ่นที่ 4 นะครับ รุ่นที่ 4 รุ่นนี้นะครับก็พิเศษตรงที่ว่า สร้างด้วยชนวนสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ชนวนนี้น่าจะเป็นของสมเด็จองค์ปฐมรุ่นที่ 4 ที่สร้างนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ผิดถูกยังไงก็แนะนำด้วยแล้วกันนะครับ ก็ ถึงแม้จะเป็นวัตถุมงคลที่หลังหลวงพ่อ ได้มรณภาพไปแล้วเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีคุณค่านะครับ อยู่ในกล่องที่สวยงามนะครับ กล่องอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไปเช่าบูชามาจากวัดท่าซุงเลยนะครับ แต่วันช่วงนี้น่า จะเหลือหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมก็เช่ามาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วแหละ ก็ตอนที่เช่าเนี่ยน่าจะราวๆ300 บาทนะไม่แพงนะครับ ผมไม่ได้เน้นของแพงเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ มีเงินมีทองจะเช่าหาบูชามาเยอะนะครับ แต่บางคนเนี่ยมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่เยอะมากเลยนะ บางคนลงทุนที่จะสะสมเลยครับ ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็มีความศรัทธาในองค์หลวงพ่อ ส่วนผมก็ศรัทธานะครับศรัทธามากด้วย ผมก็จะมีรุ่นที่ไม่ได้แพงมากอะไรนะครับ แพงสุดผมก็แค่พระคำข้าวนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับก็ราวๆ300 บาทเท่านั้นเอง น่าจะยังมีเหลือนะ ลองไปดูแล้วกันนะครับ ที่วัดท่าซุงนะครับ ก็นี่ครับจะเป็น หลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะครับ แล้วก็ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ ความสูงนี่ก็ราวๆ 2-3 เซนติเมตรนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ เล็กๆนะ บางคนอาจจะเข้ากรอบ ห้อยคอก็ได้นะ ก็เพราะองค์ไม่ใหญ่องค์ไม่ใหญ่ธรรมดาเล็กๆเลย นี่ครับ นี่ด้านหลังนะครับ เป็นองค์สีทองเลยครับสวยงามนะฮะ อันนี้เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ ครับเกี่ยวกับหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาเนี่ยตามประวัติการสร้างนะครับ หลวงพ่อเงินไหลมาเทมาองค์จริงนะฮะอยู่ที่วัดท่าซุงเนี่ย เป็นพระพุทธรูปสูง30 ศอกนะครับ ทีนี้ทำไมเรียกหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาเนี่ยก็คือมีเรื่องเล่าว่า สมัยนั้นนะครับหลวงพ่อเนี่ย ต้องการจะสร้างพระพุทธรูปนะครับที่ ชำระหนี้สงฆ์นะครับ ก็ได้ตั้งใจว่าจะสร้างพระพุทธรูปนี้ขึ้นมานะนี่ก็พอประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับว่าหลวงพ่อจะสร้าง พระยืนนะครับองค์ใหญ่นะ ก็มีประชาชนเนี่ยเดินทางมานะครับแล้วก็ร่วมบริจาค ปัจจัยนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ คือต่างคนต่างหลั่งไหลเนี่ยมาบริจาคทรัพย์ของตัวเองครับเพื่อสร้างองค์หลวงพ่อ องค์นี้ขึ้นมานะครับก็เลยมีที่มาที่ไปว่า หลวงพ่อเงินไหลมาเทมานั่นเองนะครับแล้วก็มีความเชื่อว่า องค์หลวงพ่อเนี่ย ประทานลาภนะครับลาภมากนะครับคือให้ลาภมากนะครับจะอุ้มบาตรอย่างเงี้ยครับ ลักษณะอุ้มบาตร ก็เป็นตัวแทนของ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะครับคือในโซนของ หลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะครับตรงโซนนี้ครับที่วัดท่าซุงอ่ะจะมีพระพุทธเจ้าอยู่ทั้งหมด3องค์นะครับ3กาลเวลาด้วยกันนะก็จะมีสมเด็จองค์ปฐมนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับแล้วก็ สมเด็จองค์ปฐมนี่คือเป็น องค์ปฐมองค์แรกนะครับในอดีตนะแล้วก็ เป็น หลวงพ่อเงินไหลมาเทมานี้คือเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะแล้วก็พระศรีอริยเมตไตรนะครับจะเป็นมณฑปอีกมณฑปหนึ่งก็คือเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตคือถ้าเกิดเราไปวัดท่าซุงเนี่ยเราจะได้กราบไหว้บูชาเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ย ถึง3กาลเวลาด้วยกันนะครับส่วนพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเทพนะครับเพราะว่าท่านปัจจุบันเนี่ยตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนานะครับ คือปัจจุบันนี้ ท่านยังจุติอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตอยู่นะครับแล้วก็จะมา เป็นพระเจ้าในอนาคตนะครับผม รุ่นนี้ก็ น่าเช่าหาบูชาไว้นะครับสำหรับท่านที่ มีความศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับรุ่นนี้ก็สร้างพร้อมๆกับ สมเด็จองค์ปฐมนะครับรุ่นที่4นะครับเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2553 นะครับโดยเจ้าวาดนะครับวัดท่าซุงนะครับหลวงพ่ออานันต์นั่นเองนะ ก็ไม่แพงครับน่าจะยังเหลืออยู่นะแต่ผมไม่มั่นใจนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ครับและจุดนี้ก็เป็นจุดของ หลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะครับ หรือพระยืนขนาดสูง 30 ศอกนะครับ เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าในปัจจุบันกาลนะครับ ก็คือพระพุทธเจ้าโคดมของเราเอง
มาสันติโน มาสมหาเทวาสัพเพยาคาปลายันติ มาสมหาเทวาอภิลาภาภวัน